ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอเคเสียงเข้าแล้วเมื่อวานไม่เสียงไม่เข้าเลยแป๊บนึง โอเค เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะได้เป็นโหมด55นะ เดี๋ยวขอลดเสียง stream ก่อน เข้าเกมแชทเข้าเกม เดี๋ยวผมขอดูก่อนเราจะเล่นโหมดอะไรดี เมื่อไหร่แชมเปี้ยนชิพมันจะเปิดเนี่ยอยากเล่นแล้วแชมเปี้ยนชิพ ในที่สุดกูก็ stream เกมใน iPad ได้นี่ไงเขาเชิญมาแล้วผู้ชมนี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราเปิดไมค์เล็กแล้วกัน ทีม